เลยฝัน กูฝันว่าอีใจมันเอาปลาตายมาขายให้กู เอ้ากูว่าเนี่ยว่าอีใจ
โอ้
มึงสั่งเอาปลาตายมาขายให้กูแท้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้แอดสิพามาตาม แม่ชีลึกลับแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไปครับ เอฟ ซี ครับสิไปหาพาไปหาแม่ชีนะครับลึกลับนะครับเนาะโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอ่าคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอ่าคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องหน่อยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับไปตามไปครับ
กูไม่อีกแล้วบ่ล่ะ
มาอีกแล้วปู่อันอยากย้ำนะปู่
ป้า โธ่ มันสิยากอีหยังลูก กูเห็นแหม
ครับ
อืม
นั่นเด้
ฮะ
เลขรถมึงหั่นเด้อีหลามันก็ตัวเก่านั่นตัว
โอ
โอ
ลูก
้
มันสิ้โตได้
เก้าศูนย์เจ็ดแปด
โอ้ โอ
เอาอีกแล้วพี่น้อ้ง
<laughs>
ตัวเก่าเลยบ่พ่อ
โอ้ยตัวเก่านั่นล่ะลูกเอ้ย
อืม
ตรงกับเพิ่นบอกมารอบแรกเนาะ
เออบ่เอง เออเขามาบอกกูตัวเก่านั่นล่ะอีเจ๊กแปะแล้วอาสัน
อืม โอ
อื
โอ้
้
กู
ม
โอ
ว่า
เพิ่น้ไปช่องอัน
อืม
ไป
<laughs>
ไปซ่องกองสลากมาแล้วบ่ปู่
กองสลากมาครับปู่
อืม
โอ
ไปมาแล้วล่ะ
้
เขาบอกกูว่าอีเจ๊กแปะละอาสัน
อี อีเจ๊กแปะว่าตีปัว
อื
แปะ
อืม
ม
อีเจ๊กแปะมาบอกแล้วครับ
ไม่หยังบ่ไหว
เอฟ ซี ครับบาดนี้
อืม
อืม
อยู่ในนี่บ่ปู่
กูก็เลยฝัน กูเลยว่าบัดบัดกูมากูเลยฝัน
อืม
กูฝันว่าอีใจมันเอาปลาตายมาขายให้กู เอ้า กูว่าเนี่ยว่าอีใจ
โอ้
มึงสั่งเอาปลาตายมาขายให้กูแท้ที่นี่กูว่าจั่งซี้
อืม
ปู่มา
เอาปลาตาย
อืม
เที่ยม
มาขายให้ขายจักบาทละพ่อ
มันมันบ่ว่าค่ะขายให้มันแค่ยังมีแต่มาบอกกูซื่อื
อ ม
อืมเอาปลาตายมาขายให้
ๆเออบัดกูเบิ่งแล้วเอ้ามันอี
อืม
เจ็ดศูนย์บ่
ใจตัวนี่กูว่า อีใจมันตาย
โอ้ย
เจ็ดศูนย์หรือแปดศูนย์
แล้วตัวนี่มันสั่งเอาปลามาขายให้กูแท้ที่นี่ว่า
อืม ทั้งสองหันเหลียว
อืม
อืม
นั่นน่ะเลขอีนางนั่นล่ะสูเลขอีนางน้อยหั่นล่ะ
โอ้
เลขรถอีนางน้อยหั่นล่ะอืม
อืม
ตัวท้ายมันเหลืออีล่ะ
อืม
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดแปดเอาเบิดเลยบ่พอเนาะ
อืมเอ้ามึงบ่รู้จักเจ๊กแปะบ่บักหำ
อืม
บ่ค่ะ
<laughs> อีใจมันเอาปลามาขายให้กูจังว่า
เจ๊ก อ่าเจ๊กแปะเจ๊กแปะนะครับเด้อ
เจ็ดแปดเจ็ด
แปะคือ
เอฟซี
แปด
หยังเนา
ครับอืม
เจ็ดแปด
ะ
อืม
เจ็ดแปดเออ
เจ็ดแปด โอ
โอ
้
นะครับผมเจ๊กแปะค้รับ
โอ้ยสร้างไว้จากเจ๊กแปะเนาะสูก็ได้
โอ้เจ็ดแปด
อืม
อืมครับ
เจ็ดแปดเจ็ดก็แปดนะ
อืม อืม
เจแปะ
เออ
ปูเอิ้นเจ๊แปะ
เออ
อืม
ค่ะตอนนี้ปูเพิ่น้มาเที่ยม
โอ
ปลา ปลาคืออะไร
ปูมาเทียมครับพี่น้องเอฟ
ที่
ซี ทุกท่านปูมาเทียม
อืม ปลา
อ่า
อืมปลาก็คือนี่แหละปลา
ปลากับแปดตัว
อืมอืมอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เจ๊กแปะนี่แหละ
เอาเอาลงเบิดทะเบียนรถเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ปลาเจแปะ
แปด
เออ
อืม
เอ้
อีใจมันเอาปลาตายมาขายกูก็ยังว่า
ยลูกหลานมีโชคให้เด้อ
อืม
วันนี้บัดกูกูก็เลยถามมันว่าโอ้ยแม่นหยังล่ะสูว่าซั่น
ปลาเจ็ดแปดเลย
อืม
เอ้ามันว่าสิยากหยังล่ะปูก็เจ๊กแปะอันตัวมันว่า
โอ้
อืม
โอ
เพิ่นเพิ่นเอาป้ลาตายมาให้บ่ปู
อืม
อืม
เพิ่นเอาปลาตายมาให้พี่น้อง
อืม
ก็แม่นอีใจ
อืมอีใจ
ซื้อมัน
ครับ
ว่า
อืม
อืม
อีใจกับอีเจ็ดนะ
อ
ใจ
ื
ใจเจ็ดบ่
ม
ใจกับเจ็ด
อืมใจเจ็ด
โอ้เจ้า
เอาปลาตาย
อืม
อืม
มาให้
เอาปลาตายมาให้
อืม
อืม
ปลาตาย
เออ เอฟ ซี ไปตัดเอาเด้อครับเด้อ
โอ้ศูนย์เจ็ดแปดเลยได้พ่อ
เออ
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์
เออ
นะพี่น้อง
เจ็ดแปดทะเบียน
เออตรงตรงเลยนะครับผม
ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ย ตรงเลย
ทะเบียนรถพอดี
อืมอืม
อืม
อืม
อืมก็มีเท่านั้นล่ะหำ
เอฟ ซี ก็หมุนเอาครับ
พอได้
เอฟ ซีครับ
ปูฝันเที่ยเดียวบ่
โอ้ยอีหล่ามึงสิมีโชคเด้อนี่อีนางนี่
อืม
โอ้สา
อืม
มึงสิมีโชคเด้อปีใหม่
ธุ
อ๋อ
มันแฮ่งสิมีโชคหลายต้น
อืมโอ
ส
ค่ะ
้
าธุ
สาธุ
อืม
อืม
ผมเดี๋ยวปู
อืม
มาใหม่เดี๋ยวปูนั่น
อ่า
อันผู้มาใหม่เนี่ยนี่พ่อนี่ผู้มาใหม่นี่เป็นยังไงนี่
อ้ายมาใหม่
โอ้บักหำนี่บ่
เออ
ครับปู
โอ้มาใหม่บ่ลูก
อืม
ครับ
หัวละล้านน่ะ
ว่า ยังยังบ่ทันปานใดเด้อลูกเด้อพุ่นพุ่นเด้อลูก
อืม
มีนาเมษาพุ่นเด้อลูก
สาธุปูครับ
อืม
อืม
สาธุ
อืม
สิดีอยู่
อ๋อมี
ครับปู
อืม
นาเมษากสิถาเอาดอกว่าซั่นพ่อ
ดวงเจ้าก็สิดีอยู่เด้อ
อืม
ครับปู
อืมเดินทางเจ้าก็สิดีอยู่ลูกอืมไปโลดลูกไปในธรรมะไปโลดเฮาหากินอยู่ติธรรมบ่มีผู้ใดว่าเฮาดอกลูก
อืม อืม อืม
ครับ
การ
ครับ
ปู
งานเป็นจั่งใดปู่การงาน
บ่มีไผฆ่าเฮาพร้อม การงานก็ดีอยู่
ค่ะ ดีบ่ปู่
ดี ดีอยู่อืม
ดีอยู่แม่นบ่ค่ะ
แต่อีหล่าแต่แต่ไปไสนี่ เขาว่าจั่งซี้ล่ะเขาว่าโอ้ยว่าซั่นอีนาคีไปใส่มันดับหันเด้ว่าสิล่ะ
บ่ <laughs> แบบ
โอ้ <laughs> เออแม่นบ่ล่ะพ่อบัดนี้
เออ จักแล้วเขากูได้ยินว่าจั่งซั่นเนาะดังปานใดคันอีนาคีไปมันดับหันเด้ว่าซั่นมันว่า
เต้ โอ้
โอ้ย
อืมมันเว้า
เออ
ตรงไหน
กับกูแม่
เออ
ตรงไหนที่ดัง
สู
ๆ มานาคีไม่ดับเลย
หน้าขี้ไฟดับเลยบัดนี้ว้าย
เอ้ย
ปู่คือฮู้เนาะบาดนี้
เออ เออ
จักแล้วกูได้ยินเขาว่าเนาะสูเขาบอกกูเนาะ
เออ เนี่ยโอ้ อืม
เอาเจ้าเจ้าไหนดัง ๆ มาเจอนาคีไป
ดับเลย
ของแข็งของแข็ง
ครับเออครับอืม
อืม อีนาคีมันดวงแข็งตัวว่าซั่นอีนาคีไปใส่มันรับหันเด้อว่าแต่เจ้าใดดังว่าซั่น
เออ โอ้ เออ
เขาว่า
คัน
เออ
คันบ่ดังนี่เข้าโลดบ่ปู่
อืม
อืม
อันบ่ดังล่ะเนาะหลานเนาะเอาจังซี่ล่ะเนาะลูก
อืม
จ้ะ
เนาะ
ครับอืม
ครับ
เอามันบ่บ่ดังนี่ล่ะอันบ่
เออมันก็
ของเฮาบ่ดัง
ไปดังใส่เขาว่าอีนาคีไปใส่มันรับหันเด้อว่าซั่นเขาว่า
เออ <laughs> เออ
อืมกูก็เลยหัว
โอ
เจ็ด
กู้ก็เลยว่ากูบ่รู้จักอีนาคีดอกกูเลยว่าสิ
เขาเขาซ่ากันติปู่
เออครับผมอืม
อืม รู้จักแต่อีนางกับบักหำนั่นล่ะเขามาก็เลยว่า
อ๋อ
ครับ
สิ
ครับ
ผม
อืม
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 ปราบเซียนได้บ่ปู่
ปราบเซียนเลยนะ
หือ
โอ
ครับผม
้อืมแต่
อืม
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 มันแม่นความเขาเว้าบ่ล่ะพ่อบัดนี้
จักแล้วกูได้ยินแต่เขาว่าสู อืม
เออ
อืม
อ๋อ
ของเฮาบ่ดังดอกเนาะพ่อเนาะ
อืม ของเฮาบ่ดังดอกเนาะ
ของเฮามันบ่ดังดิ
อืม
ล่ะเนาะ
มันบ่มี
อืม
อืม
ไผปล่อยตัวเก่าดิ
อืม
อืม
พาดังไปใส่นี่อีนาคีไปนี่ดับโลดว่าซั่นอีพ่อว่า
เออ เออ
อีพ่อก็บ่ยินพี่น้อง
เออ โอ้ยบาดดี
พ่อบ่รู้จักเด้ว่าอี
ปาน
อืม
นาคีอ่ะ
ปานตาเห็นเลยนะปู่เนาะพ่อเนาะ
อืม เออ
ฮะ
อืม
ปานตาเห็นเลยนะครับผม
อืม
ติ
ครับ
เอาเขาเว้าให้พ่อฟังแหม่ลูก
โอ
พ่อ้ก็เลยว่าจักแล้วพ่อบ่รู้จักอีนาคีแล้วสูกูรู้จักแต่บักหำกับอี
อืม
อืม
นางเท่านั้นแล้ว
โอ้ <laughs> เออ
ครับผม
อืม
เอ้า
อืมอืม
ปู่อัน อันเจ้าหญิงทั้ง
อืม
อืม
สองเพิ่นเพิ่นมาหาปู่บ่ผู้ผู้อยู่ทางในน่ะเพิ่นไปกรุงจับดีๆน่ะ
เพิ่นไอ้โอ้
ค่ะเพิ่นออกมาบ่
อีอีอีองค์หญิงศิลาเนตรบ่ลูก
ค่ะ
มันเดี๋ยวนี้มัน มันกำลังยุบตัว
อืม
อืมเพิ่นงดบ่ปู่
บ่มันยุบ มันนั่งภาวนาอันคนลาวว่ายุบ
โอ
โอ
โอ้
อื้
้
ม
นั่งภาวนา
ภาวนานะครับ
อืมนั่งภาวนา
อืมมันนั่งภาวนา
เพิ่นเลยบ่รับแขก
อืมเพิ่น
เออมันได้มันว่าอืม
ภูมิองค์ภูมิภูมิ
อืม
อืม
ภูมิอันเจ้านางเนาะ
เออ
อ่าเพิ่นเลยเพิ่นเลยยบอยู่
อืม
เออยุบอยู
อืม่
เขาว่าไอ้
เพิ่น นั่งภาวนาเด้อครับ เอฟ ซี ครับอืมครับต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
มัน
ไอ้มันว่า ขอยุบจักหน่อยก่อนเด้อว่าซั่นพุ่นละเดือนอีม้กพุ่นละว่าซั่น
โอ
โอ้เดือนโอ้เดือนอีมกคุณบ่พ่อ
อืมอัน
อีมก
อืม
อีไอ้
คือหยัง
อีมกรา
อีนั่นว่า
โอ
มกราโอ
้
อืม
อืม
้
พุ่นละเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสินัดหมู่เจ้าว่าเดือนอีโมกว่าซั่นนั่น
อืม
อันอีองค์หญิงน่ะ
ครับ
องค์หญิงมันว่า
อ๋ออืมอืม
เดือนอีโมกพุ่นละจังสิได้เดี๋ยวนี้ยุบก่อนว่าซั่นเพิ่น
โอ
อื้
ว่า
ครับผมอืม
ม
อืม
อืม
เพิ่นเพิ่นยกก่อนเพิ่นจำศีล
อืม กายทิพย์เพิ่นอ่อนอยู่เพิ่นว่า
โอ้
อืม
ครับอืม
อืม อืมกายทิพย์เพิ่นยังบ่ทันแข็งเพิ่นว่า
ค่ะ มี อยู่ในนี้มีหลายภูมิ
อืมมีหลายภูมิ
ภูมิองค์หญิงเราบ่ทันได้ไปจักงวดเนาะ
บ่เพิ่นบ่ทันได้เพิ่นเอ่อเพิ่นยุบอยู่อืมเราสิได้มาเดือนอีมกพู้นล่ะเราก็สิได้มา
เพิ่นเพิ่นยกอยู่ว่าซั่นเออ เดือนอีมกนี่คือมกราบ่ค่ะ
อืม
เออมกราว่าซั่น
องค์หญิงสององค์เพิ่นถึงสิให้โชคเนาะ
อืม เออ
อ
อืม
ครับตัวเลขก็ไม่
ืม
อืม
เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
อืมมีมีมี
อืม
ที่เพิ่มนี่คือ
บ่บ่เปลี่ยนแปลงหำ
อืมอืมบ่บ่
ครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงแต่ว่าตัวเก่าหั้นล่ะว่าเถาะไป
อืมตัว
อืม
ปู่อันมีแนวอยากได้บ่น้อปู่
เก่าอืม บ่บ่จ้ะลูก ว่าแต่พ่อนี่บ่อยากได้หยัง
อืม
อยากให้แต่หมู่ลูกมีความสุขพ่อ
โอ
ส
ก็อนุ
้
า
โมทนา
สาธุ
ส
บุญ
สาธุครับ
ครับ
าธ
เอฟ ซีครับอื
เดิน
ุ
ม
ทางปลอดภัย อย่ามีภัยอันตรายหยังให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อลูกเด้อ
อืม ส
สา
เออ
าธุ
ธุ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
เออปีใหม่ก็ใกล้สิย่างเข้าแล้วก็ให้หมู่ลูกนะมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย
อืม
สา
มี
ธุ
สาธุ
โชคมีลาภพ่อก็ดีใจดอก
เอาวันที่หนึ่งที่สองนี่สิหมานบ่พอ
อืม วันที่หนึ่งบอก
เออครับผมเมืองเมืองให้บักคำแน่บักคำจากหู
ห้วย เอา
บักคำ
พอพ่อก็ได้วางสั้นแล้วลูก
อืม
อืม แต่อีนางน้อยยังสิหมานอยู่เด้อีนางน้อย
โอ้สิมันกว่าอีกติ
อืมดวง
ห่วย
สามตัวเนาะพอ
มันดีอยู่แหม
เออ
เนาะอยู่ใส่กันลูกบ้านลูกก็สิมาทำบุญนำพ่อนี่แหล้วสร้าง
อืม อืมดวงดวงมันดีอยู่
อืม
วัดนี่แหล้ว
พ่อว่าเอาหยังเด้ล่ะลูก
มา
อืม
พ่อน่ะมักมักอย่างเดียวนี่ตำแจ่วบักพริกใส่บักกอกแล้วก็หมกปลาซิวเท่าตัว
ทำบุญนี่ล่ะพ่อ
โอ
พ่อมั้กอ่ะ
อืม
อืม
อืมพ่อมักเท่านั้น
ของอีพ่อมักอะ อืม
อืม
ตำ
คน
มัก
แจ่ว
สมัยเก่า
โบราณเด้
บักพริก
เนาะ
พ่อ
เออใส่บักกอก
อืมคนสมัยเก่า
อืมลวกผักใส่ปลาซิวเท่าแล้วพ่อ
โอ้หมกปลาซิวอืม
คนสมัยเก่าเด้อพี่น้อง
หมกปลาซิว
อืม อืม
อืม
อืม
เพิ่นมักหมกปลาซิวไปซั่น
อืม อืม
อืมหมกปลาซิวปิ้งปลาจังซั่นพ่อมักตำแจ่วใส่บักกอก
เออ เออตำแจ่วบักพริกดิบเลยบ่พ่อ
เออ
บ่ต้องเผาแม่นบ่
บ่
โอ้ตำแจ่วบัก
บ่ต้องใส่หอมใส่กระเทียมกูเหม็น
โอ้
อืมพอแล้วเหม็นพี่น้อง
อืม
เออ
อืม
เออตำสดๆร้อนๆเอาบักกอกใส่เลย
ตำสดๆร้อนๆ
อืม
อืม
จังซั่นล่ะพ่อมักแล้วก็
อืม
พ่อเพิ่น
เออ
มาลวก
มักแนวนั้น
เออหยดน้ำปลาลงบักกอกใส่ปุ๊บจ้ำเป๊ะๆเพิ่นว่า
ผักอืม
อืม
อืม
ปลาแดกใส่น้ำบ่พอ
โอ้ยปลาแดกใส่แห้งดีตัวมัน
โอ้ได้สีกพร้อมพุ่นเนาะโอ้
อืม
มีโชคมีชัยพี่น้องเอฟ
ยของมักอืมอืม
ซี ทุกท่านก็สิได้
อืม
นำหมกปลาสดปลา
กินน้ำหินมองใดดำดังดังนี่อีนะคิดไปมองใดดับมองหันเด้ว่าซั่นปุ้ยว่าซั่นว่าเออ
อืม <laughs> เออเออ
ปู่ไปสืบมาแล้ว
โอ้ปราบเซียนเลยนะปู่เนาะ
เออ
คันลูกไปคันลูกบ่ซื้อนำเขาบ่เป็นหยังปู่คันลูกซื้อนำเขาน่ะดับเลย
อืม เจ้โอ้ยนั่นล่ะพ่อบ่ฮู้จักเด้ลูกโอ้ยอีหลานเว้า
โอ้ยอมรับเจ้าของเลยตัวนี้
จังว่าลูกบ่
ความจริงตัว
อืม
กล้า
นี้เขา
ครับ
ซื้อเลขเขานั่นล่ะ
ได้ยินเว้ากู
เออ
ลูกก็ฟังซื่อๆเออ
ได้ยินเขาเว้ากูสู่กูฟัง
ครับ
อืม
อืม กูเลยว่าเฮ้ยกูก็บ่ฮู้จักอีนาคีแล้วสูว่าซั่นกูเห็นแต่อีนางน้อยกับบักหำเท่านั้นแหล้วก็ว่าสิล่ะเนาะ
เออ
ครับ
ไปไปได้อยู่แต่ว่าคันลูกไปซื้อนำเขาเจ้านี่บ่ได้
ติโอ้
จ้าก็ต้องซื้อเลข
บ่ได้
อืม
เจ้าของฝันเท่านั้น
อืมโอ้บ่ได้แม่นเขา เขาเว้าอีหลีตัวซั่นเนาะเนาะ
แม่น
<laughs>
เขาบ่ตัวพอตัวซั่น
เขาบ่ให้ซื้อนำแหมปู่คันซื้อนำเขา
เออ เออ
อืม
แล้วมันมันบ่เข้าโลดคันบ่ซื้อน่ะเข้าดีดี
อืม อ
อืมื
ม
ดวงอืม
อืมโอ้คันไปซื้อของเขาเจ้าดับโลดบัดนี้
เออ
จะซื้อกับพ่อไหวนี่แหละ
ต้องต้องนอน
เออ
ต้องนอนฝัน
นะ
เออ
เอา
เอามาฟังฮะ
พ่อไหว จะซื้อกับเจ้านี่แหละ
ติเออเอาซื้อโลดซะนะ <laughs> ซื้อมันเก้าแปดเจ็ดนี่แหละอืมอิหยังก็
อืม
เจ็ดแปดเก้า
เจ๊กแป๊กเจ๊กแป๊กนี่ล่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดพูดแล้วว่า
เออ
โชคลาภก็แล้วแต่
อะไรเจ๊กเจ๊ก
พ่อพ่อแล้วว่า
ดวงเนาะ
เออเจ๊กแป๊ก
เป็น
ยังก็พอ
เจ็ดแปะ
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดบ่ยัง
เจ๊กแปะ
เก๊กแปะ
เจ๊กแป๊ะ
เจ๊กแปะ
เจ็ดแปะ
อ่า
โอ้
พ่อแล้ว
อืม
เพิ่นเอิ้นเจ๊กแปะพอเรา
ว่าพี่น้อง
อืม
เอิ้นเจ๊แปะ
อืม
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณ์ในการรับชมผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะ
อืม มันมีมีเท่านี้ล่ะเนาะลูกเนาะ
ครับพ่อ
อ้าวคุณพระคุณเจ้ารักษาเด้อลูกเด้
สาธุปู่
อเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้
อืม
สาธุ
อ
อ่าถูกครับ
พ่อ
ไปบ่ได้ค่ะก็เลยจม
เพิ่นจั่งใดก่อนแม่
หืม
เพิ่นจั่งใดก่อนเพิ่นตำจั่งใดก่อน
ตำพ่อ
เข้าแม่แก้มค่ะแม่แก้มมาวัดแม่แก้มแล้วก็คนซื่อๆนี่
ประทับร่าง
เทียมเทียม
นะ
อ๋อครับผม
เพิ่นเอิ้นเทียม
เทียมแล้วก็ล้มลงล้มลงแล้วลุกขึ้นแล้วก็ว่าสูจะปั้มบักกอกกูเด้ออยู่นา
เทียม
<laughs> คุณกู
โอ้ครับผมอืม
พ่อ
อืม
พ่อเพิ่นเอาไว้แต่ตำเจียว